ไอ้ บัดนี้มันมี 91 กันแล้ว เขาเจ้าก็ซื้อ 91 92 กันตัว
โอ้ ครับผม
บัดนี้เขาเจ้าก็ไปซื้ออันน่ะ ซุมมันสามสี่ตัว ผู้ลางคนเพิ่นบ่มักเป่า เพิ่นก็ตัดออก มันก็เหลือสองตัว เพิ่นก็ซื้ออัน 6006 52 มันก็บ่ซื้อ
เออ
เพิ่นไปซื้อแต่ 6006 กับอัน 2772
ครับ
91 92 ตัวนี้ ตัวมันซื้อเท่านี้ล่ะ เขาเจ้าเคยเล่นเลขกู
ครับ ผมก็คิดในใจอยู่เด้ปู่
เห็ดสองดอก เนาะปู่
เออ เออ
เห็ดเฒ่าสองดอก
เห็ดเฒ่าสองดอก
สองดอกกัน เพิ่นในใจมันคือตรงกับเลขกุฏิปู่แท้ขึ้นอยู่นี่แหละ
ผู้เฒ่าเพิ่นก็แปลออกมาจังซั่น
ครับผม
เพิ่นแปล 7292 กันเนาะ
แห่งว่าของปู่นี่แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ
แต่ว่ามื้อนั้นนั่น มื้อวันที่เท่าไหร่เนาะที่ว่าถ่ายทำน่ะ ปู่จำบ่ได้
ครับ
ยามมื้อแลงปู่ไปสวดมนต์เนี่ย
โอ้ ปู่ว่าสิเฮ็ดขันน้ำมนต์น่ะ
เออ อันปู่ได้อัน ไอ้เขียนแต่เลข 9 เลข 3 บัดนี้ มันมีเลขสามตัวนะ เลยให้ยายย่าม ยายย่ามเบิ่งดูว่าซั่น ยายย่ามว่า สงสัยเลข 2 ปู่ว่าซั่น
โอ้
ให้ว่านั่น มันก็เลยเป็น 932 อะนะ
เอ้า
ถึงว่าสามตัวพอดี
สามตัวตัวน่ะปู่
เออ แต่ว่านั่นหันไปถามยายย่ามว่ามีคนถืกบ่ งานศพมื้อนั้นล่ะ
ครับผม ครับผม
โอ้ เลขขันน้ำมนต์สามตัวแตก
เออ
ตัว
ไอ้เลขขันน้ำมนต์แตก
ว่าสิมาตามขันน้ำมนต์อยู่เด้ปู่
อันเฮ็ดขันน้ำมนต์สามครั้ง ครั้งหนึ่งมันก็พลาด ที่ 51 นะ บัดนี้ไปครั้งนี้เข้าสามตัวแล้วนะ
โอ้
เข้าสามตัวเป็นนั่น
เป็นโต๊ดเนาะปู่
เป็นโต๊ด
932
เออ
เอาขันน้ำมนต์ก็
ขันมันกลับไปกลับมานี่ก็สิสามตัวแตก
วนไปวนมาตัวเนาะ
แต่ว่า
เออ ขันน้ำมนต์สิวนไปวนมาได้เนาะ
เออ
โอ้
มันมีตั้งแต่นั้นตาสีตาสาซื้อ เพิ่นก็ถืกที่โต๊ดนั่นแหล้วเพิ่นก็ไปซื้อ
ครับผม
3223 นี่แหละ เพิ่นก็บ่ซื้อ 929
เออ
แต่ว่าอันซุมโทรมาเนี่ยอัน แต่ว่าแต่ผู้อยู่อันอำเภอบ้านไผ่มันก็โทรมาอยู่นี่
ครับ
ปู่ให้อัน ปู่มักไอ้ 72 กับ 91 เด้อว่าซั่น 72 นี่เป็นล่างอัน 91 สงสัยเป็นบน
ครับ
หลักร้อยเอาหยังใส่ปู่ว่าซั่น ปู่ก็เลยว่า เอา 2 ใส่ซะว่าซั่น มันก็เลยเป็น 291 แต่ว่าจักถืกบ่ถืกมันบ่ได้โทรมานะ
ครับผม
แม่อ้อยก็บ่ได้โทรมาเนี่ย
โอ้
ปู่ว่าอันอาจสิงดยายอ้อยตัว
บ่ต้องงดเพิ่นดอก
งดตัวนั่น ไอ้เลขเข้าบนล่างกว่าไหนแล้วก็ยังบ่ถืกอยู่ เพราะว่าเราเป็นนักแปลอยู่แล้ว
นักแปลอยู่แล้ว
โอ้
เราบ่ไปเลขปู่ทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับผม
เพิ่นไปมักกันที่แม่นหลักสี่หรือที่ยินเราเว้า เพิ่นมักเลขเครื่องบินตัวใดบ่ <laughs> เครื่องบินนั่น เครื่องบินตกกันนะ คนตายหลายๆนะ
อ๋อ แต่ที่แน่ๆ เลขขันน้ำมนต์สามตัวแตก 932
932
329 392 วนไปวนมาอยู่แม่นบ่ปู่
ชัดเจนตั้งแต่อันเก้า เลข 9 กับเลข 3
ครับ
เลข 2 บ่ชัดปานใด
โอ้
บ่ทันปานนี้
แต่ว่าก็ระบุอยู่
บ่ อันนั้นปู่ก็เห็นอยู่ดอก แต่ว่าเลยอยากให้แม่ออกเพิ่นร่วมนำมานะ
โอ้ ครับ
ไปหายายามหรอบ่
เป็น
ยังครับผม
เอกฉันท์
ยายามว่าเลข 2 ตัวปู่ว่าซั่น แล้วก็ว่าอยู่เด้ เลข 2 อันแล้วเลขมาเบิ่งนำกันว่าซั่น มันก็เลยเป็น 932
โอ้
เรามาวัดอยู่ของเช้านี่บ่ได้ถามเราว่า
แตกสามตัวครับพี่
แตกสามตัวนะ จริงๆแล้วคันยามมันเข้านะ ผู้ฟังความฝันเนี่ยมันอันฟังละเอียดมันยังถืก
ครับผม
แต่ว่าผู้บ่ฟังละเอียดก็บ่ถืก
แม่นปู่
มื้อนี้อันนั้น มื้อนี้วันอังคารวะ
ครับผม
ต่องวดเลยแหละ
โอ้ อยากต่องวดติ
ครับผม ต่องวดแล้วปู่
แตกทั้งบนทั้งล่าง บัดนี้สิอดไว้
คือบ่อันนั้น คือบ่อันนั้น มาช่วงอันอีก เลขออกแล้วจัก 3 มื้อซั่นดอก
เอ้า
แต่ว่าอันปู่ก็นั่นอยู่ดอก
ย่านเอฟซีลืมปู่ ต้องตามเอฟซีก่อนครับผม
ปกติปู่ก็ต่องวดเลยเด้อ
แต่ว่าอันคุณพงษ์มีอัน
อันใด
มีคนอันมาให้เบิ่งดวงอยู่บางหั่น เขาเจ้าอันถืก 92 อยู่
โอ้
เพราะดวงเขาเจ้ามีดวงที่เลข 9 กับเลข 2 อะนะ
ครับผม
ในความฝันนั่น เอาไว้เที่ยวหลังนะ
ครับ
ผู้ที่อันนั้น เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันอังคารนะ
ครับผม
เพราะว่าอันปู่ก็บ่ได้นอนเนาะ ต่องวดมันเป็นวันจันทร์บ่ล่ะ
ครับ
เรียกว่าวันจันทร์เนาะ วันอังคารเรียกว่าวันอังคารนะคุณปู่
ครับ
ลองเอาดวงอัน ไอ้ผู้ใดอยากเบิ่งดวงวันอังคารเนาะบัดนี้จะออกบ่
โอ้ย
มื้อนี้วันอังคารเด้ล่ะ
โอ้ ครับผม มี
เอา
ผู้เกิด
ปีละกา
ปีละกา แล้วอายุเท่าไหร่
อายุ คนเกิดปีละกาอายุเท่าไหร่ครับ
แม่ญิงหรือผู้ชายนะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ มาลาคือสิผู้หญิงดอกที่ ฉันเกิดว่าซั่นว่าผู้หญิงนะครับผม อายุเท่าไหร่ครับผม คุณที่เกิดปีละกา
เอา
เอาอายุมาครับอยู่ที่ครับผม
เอาคนที่เกิดวันอังคารเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ วันอังคาร
เนาะ ปู่จะให้
ปีละกา
อายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุครับผม ขออายุหน่อยครับ คุณมาลาครับผม อายุเท่าไหร่ครับ
มะเมียล่ะแม่นหยัง
วอกละกา
วอกละกา
ครับ ตกเลข 7
ตกเลข 7 นะ
ครับผม
ข้อที่ 1 เลข 7
ปีละกาตกเลข 7
มีคนถืกเบิ่งดวงหลายอยู่เด้
ครับผม
เพิ่นโทรมา
เอาสำหรับ
แล้วก็
สำหรับคน
ตกเลข 7 เนาะ
ครับผม
มันนี่นับต่อนะวันอังคารเนาะ
ครับผม
อาทิตย์ จันทร์ อังคาร เลข 4
ตกเลข 4 ครับ
โอ้ ถืกใจไม่ไหวแล้วติ เราผ่านเลข 4 แล้ว
ครับผม
แล้วเอาเลขปู่ไปใส่ 64 กับ 94
โอ้ ครับผม
เอา เพิ่นให้ถืกมันได้ มันข้ามไปไกลโพดเว้ย บัดนี้นับต่อเนาะ
ครับผม
เดือน 7 เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เลข 9
อ๋อ ตกเลข 9 ครับ
โอ้ เลขดังขนาดนั้น
749
94 งวดว่างั้น
เออ ได้ 7
นี่นะ ครับ
ครับผมได้ 749 ครับ FC ครับผม
749
อันนี้เป็นเลขดวงนะครับ
เลขดวงคนเกิดวันอังคารพี่น้อง
เนี่ย เนาะ เลขดวงคนที่เกิดวันอังคารครับ FC ครับผม ได้มา 749
คนเกิดวันอังคารได้อพี่น้องเด้อ ปีระกาเดือน 7 เนาะ
ครับผม
เอาเป็นเลขดวงก่อน
ก็นั่น ก็ปู่ที่บ่ได้บอกความฝันนั่น ปู่นอนดึก อัน มันนั่น คนโทรมาหลายนะ
โอ้ ครับผม
เพิ่น บัดนี้ปู่ก็เลยเมื่อย
รับโทรศัพท์จนสายไหม้ครับพี่ครับผม
เขาเจ้าอัน ไอ้ซุมเพิ่นมาเบิ่งดวงนำมันล่ะ
ครับ
กับอัน ไอ้พ่อไสวโพสต์อัน 9191 นั่นล่ะ เขาก็ซื้อ 91 92 ตัว พ่อไสวย้ำว่าซั่นเว้ย เออ ไอ้ แต่ว่าอันเที่ยวแรกมันคนพุ่ง ก็ไปย้ำที่ พ.ศ. นะ
ครับ
เขาเจ้าก็ไปอัน 25 มันออกแล้ว เขาเจ้าลงไปซื้อนะ
เออ
เขาเจ้าลงไปซื้ออัน ไอ้ 2560 บ่ล่ะ เขาเจ้าก็ไปซื้อ 6006 โลด มันได้ถืกบนล่างที่มาที่ไป
โอ้ ครับผม ที่มาที่ไปก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
คือเลขความฝันนี่มันนั่น มันแปลไปอีกรูปหนึ่งอันนั้น
ครับ
มันบ่แม่นเฮาคำนวณออกมามันได้ตัวนั้น ที่มันแปลยากบ่ล่ะ
ครับผม
มันเป็นหลักๆ อยู่เด้ล่ะ
สำหรับเลขกัน เลขดวงมื้อนี้ของ
ของผู้ใดล่ะ
ของผู้ใดล่ะครับ อยู่ที่ครับผม
ชื่อว่ายังบ่ได้เขียนชื่อ
คุณเฉลาบ่ครับ อยู่ที่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เฉพาะดวงที่เพิ่นทักเข้ามาใน
ชื่อเล่นมาลา ชื่อจริงคือคุณเฉลานะครับ อายุ 68 ปี
49
แล้วอยู่จังหวัดใดเนี่ย
อยู่จังหวัดอะไรครับ คุณเฉลาครับผม คุณมาลาอยู่จังหวัดอะไรครับผม โอ้
แต่ว่ายังไม่ใช่เลขความฝันของปู่เม็ดเดียวเด้อ พี่น้องเด้อ
เพราะว่าปู่บ่ทันได้นอน ครับผม ก็เลยบ่
749 เม็ดเดียวสำหรับเลขดวงคนเกิดวันอังคารครับ
นอนเมื่อคืนนี่มันบ่เต็มที่ปานใด ย่านมันบ่แม่น
ครับ
แคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามปู่เม็ดเดียวอีกครั้งหนึ่งครับ